กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูแล้วกับรายการทำไปเพื่อ EP ที่29ครับผม9ถูกแล้วครับผม วันนี้นะครับเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะพอดีว่าพี่หมูป่วยนะครับผมเป็นทั้งหวัดนะครับเจ็บโครงเจ็บคอปวดหัวนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์ในการช่วยประทังชีวิตนะครับเยอะมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยอยากจะรีบหายมากๆเพราะว่าเจ็บคอนะครับวันนี้เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยตามที่เห็นตรงหน้าปกเลยนะพี่หมูเนี่ยจะมาสุ่ม skin ลูกซองควงใหม่นี่ครับบอกได้เลยว่าโคตรเท่ status เนี่ยแบบว่ากินขาดมากๆนะครับพร้อมกับชุดใหม่อีกหลายชุดเลยนะครับผมหลายชุดปะวะลืมไปแล้วไปต่อกันในคลิปดีกว่านะว่าวันนี้พี่หมูจะสุ่มได้อะไรบ้างนะครับผมไปดูกันเลยวู้ฮู้
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผม คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับ น้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเมื่อวานเนี่ยเราไปดูมาแล้วถูกป่ะเราไปดูมาแล้วว่ามันจะมีลูกซองมาใหม่เว้ยซึ่งทีเนี้ยเที่ยงคืนของเมื่อคืนน่ะเซิร์ฟเวียดนามเขาก็เลยอัปเดตมาเหมือนกันครับ นี่มาแล้วครับผมสำหรับ M1887 นะฮะคือตอนแรกเนี่ยผมได้ข่าวว่ามันจะมาเป็น skin EVO เว้ยแต่ว่าไงเป็นงั้นน่ะไงออกมาเป็น Lucky Royale ล่ะเฮ้ยตอนนี้เนี่ยปล่อยมาแล้ว3ตัวนะครับผมแต่ว่าสีแดงเนี่ยยังไม่มานะครับจริงๆจะมีสีแดงด้วย ล่าสุดนะฮะมาแล้วตัวที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวสีทองนะครับลองลงมาเนี่ยน่าจะเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยสำหรับใครที่เล่นเป็นสาย damage เนี่ยผมมองว่าสีน้ำเงินดีกว่านะครับเพราะว่าลูกซองตัวลูกซองควงเนี่ยมันเป็น skin ต้องเรียกว่ายังไงดีอะลูกซองควงอะมันสามารถ reload กระสุนเร็วอยู่แล้วถูกไหมถ้าสมมติว่าเป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะบวก damage 1พร้อมกับระยะการยิงที่ไกลขึ้นด้วยนะครับผมแนะนำว่าสีฟ้าเนี่ยดีสุดในมุมมองผมนะแล้วก็ ลองลงมานะครับผมถ้าเอาความเท่เนี่ยยังไงสีทองเนี่ยเท่กว่าอยู่แล้วนะครับโอ้โหมาเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าเลยบวกความแม่นยำ2นะครับพร้อมกับอัตราการยิง1นั่นเองนะครับก็แล้วแต่คนจะเลือกเล่นละกันส่วนอันสีเทาเนี่ยรู้สึกว่าจะกากสุดนะครับก็คือบวกความเร็วในการ reload พร้อมกับ skin เจาะเกราะนะครับก็ดีนะก็ดีนะแต่ผมว่าสีฟ้าดีกว่าผมว่าสีฟ้าเท่กว่าเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยของสุ่มน่าจะมีน้อยนะครับหลักๆเนี่ยผมมาสุ่มลูกซองด้วยแหละส่วนไอ้ตัวหมัดกะโหลกเนี่ยเราสุ่มไปแล้วถูกไหมแล้วก็มีอะไรอีกนะมีชุดมานะครับเป็นตัวชุดใหม่นะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยเข้าไปพิที่เรียบร้อยแล้วนะครับเซิร์ฟไทยเข้าไปแล้วชุดนี้มาพร้อมกับตัว skin ปืนนะครับของ AC80 ด้วยนะครับเฮ้ยสวยดีเท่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 อยู่เท่อยู่เฮ้ยมีเสื้อนาคอมด้วยว่ะอ่ะหมดละหลักๆเซิร์ฟเวียดนามวันนี้มีแค่2อย่างนะครับแต่ผมมองแล้วล่ะว่าน่าจะหมดเพชรเยอะอยู่ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มได้เกลือนะครับผมก็คือเราจะใช้โทเค็นทั้งหมดอย่างละ25เองนะครับถือว่าใช้น้อยมากเลยนะถือว่าใช้น้อยมากๆมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า99เพชรไป หมับ อย่าบอกนะว่าโอ้โห อ่ะเดี๋ยวนะ <coughs> โทเค็นนี่มันนับเป็นของรางวัลหายากด้วยเหรอวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะโทเค็นนี่มันนับเป็นของรางวัลหายากด้วยเหรอ ก็คือทุกๆ10ครั้งนะครับทุกๆ10ครั้งเนี่ยจะได้โทเค็นมาถ้าสมมติว่าจะใช้ทั้งหมด25โทเค็นนะครับก็ 2,500 นั่นเองโอเครู้เรื่องไปต่อมับเขาให้ มาอีกแล้วโทเค็น ครั้งที่3โทเค็นอีกแล้วชัวร์ โอ้โห อ่ะยาวไปอ่ะสุ่มไปเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมึงจะออกอย่างนี้ทุกอันไม่ได้เลยเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะสุ่มเสร็จนะฮัลโหล ไปครับ โอ้โห มันหลอกให้เราดีใจอ่ะ เนี่ยมึงดูดิมันหลอกให้เราดีใจเว้ยแต่สุดท้ายมึงก็ออกโทเค็นน่ะเย้ยแบบเสียใจว่ะ โอ้เซ็งจัด เฮ้ย แล้วผมต้องสุ่มแบบเนี้ย จนครบ25 <laughs> ก็เซ็งเลย21อ่ะเฮ้ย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 ปืนว่ะ อ้าวชิบหาย เอ้ามันได้2อันว่ะเฮ้ยมันได้3อันทุกคนดูดิเฮ้ยมันได้3อันว่ะอ๋อนี่ไง มันมีโอกาสได้2แล้วก็มีโอกาสได้1แล้วก็มีโอกาสได้5แต่เพชรมันไม่เห็นออกเลยวะ <laughs> ทำไมเพชรไม่ออกเลยวะเฮ้ย ไปครับ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง โอเคพอรู้เรื่อง25พอมา แลกกันก่อนสำหรับตัวลูกซองนะครับอุ้ยแต่สวยอ่ะผมชอบอ่ะเอาสีไหนดีวะเอา2สีเลยป่ะเพื่ออะไรกูทำทำไมดีวะ2สีเนี่ยเฮ้ยแต่สีทองมันสวยนะเว้ยสีทองมันสวยมากอ่ะทุกคนแต่สีฟ้ามันก็ดูแบบ status ดีไงแบบเยือกเย็นอะไรเงี้ยเอาไงดีวะเอา2แล้วกันเนาะเอา2แล้วเอาสีแรกสีทองก่อนนะ ว้าว โคตรจับ ได้มาก่อนสีทองอุ้ยแต่อยากได้สีฟ้าว่ะ อ่ะเดี๋ยวพักไปสุ่มอย่างอื่นก่อนดีกว่านะครับผมเรามาสุ่มตัวชุดใหม่ดีกว่าเฮ้ยผมไม่มีบัตรคูปองเอาไว้ลดราคาเลยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจำได้ว่ามันเหมือนจะมีให้เราลดราคาอยู่ป่ะ โทเค็นแลกเกลือนี่ไงแล้วก็มันอยู่แถวๆนี้แหละนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่ะแลกมาแล้วก็แลกมา อ่ะโอเคหมดพอดีเป๊ะ อ่ะใช้สูงสุด 2,000 จัดไปครับเปิดเลยป้าบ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 เอาได้กระโปรงมา2อันว่ะได้อยู่ได้อยู่เอาได้ทรงผมมาอีกหนึ่ง เอาได้เสื้อมาอีกหนึ่งได้เสื้อซ้ำ เอาหมดพอดีเป๊ะ ได้มาทั้งหมด125ครับผมเราแลกชุดผู้ชายก่อนแล้วกัน ว้าพ่อจับแต่เซิร์ฟไทยมีแล้วใช่ป่ะเซิร์ฟไทยน่าจะเข้านะผมเห็นแวบๆอยู่เอา skin ไหมอ่ะแต่ skin มันก็เท่ดีนะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มี skin ปืนของ AC80 นะครับส่วนชุดผู้หญิงเนี่ยจริงๆมันสวยกว่าชุดผู้ชายนะทำไมผมไม่แลกผู้หญิงไม่จบๆไปเลยวะ <laughs> เออว่ะทำไมผมไม่แลกผู้หญิงไปเลยวะงั้นเดี๋ยวผมเอา skin ปืนแล้วกันนะครับผู้หญิงเนี่ยผมยังไม่เอาแล้วกันเอาเป็น skin ปืนไปก่อนมันจะใช้ทั้งหมดอีกประมาณ43นะครับงั้นแค่นี้พอ อ่ะพอดีเป๊ะยังไงผมบอกแล้ว แค่เก่งจริงเลยว่ะอ่ะไปต่อ กลับมาสุ่มลูกซองต่อจริงๆเนี่ยเอาจริงนะวันนี้สิ่งที่ผมคาดหวังจริงๆอ่ะผมอยากได้เพชร199เพชรได้มันออกให้ผมหน่อยเถอะวะตั้งแต่ผมสุ่มกิจกรรมตัว Lucky Royale ของเซิร์ฟเวียดนามมาเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเคยออกอยู่ครั้งเดียวน่าจะเคยออกอยู่ครั้งเดียวอ่ะไอเพชรปลอมเนี่ยไปต่อครับ เออให้มันได้อย่างนี้สิสุ่มทีละ9ไป ออกเถอะเฮ้ยไป โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้ลูกซองด้วยได้ลูกซองด้วยไอเวเดยแล้วกูแลกลูกซองสีทองมาแล้วโอ้โหไอชิ โอ้โหโอ้โหถ้าไม่เสียดายจอแล้วกูจะต่อยจอแล้วตอนเนี้ย มึงดูดิทุกคนได้ลูกซองสีทองพร้อมกับเพชร299ได้โทเค็นอีกไอเวน ทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงมึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงเนี่ยฮะ มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงมึงนี่มันนิสัยไม่ดีเลยเนาะ เนี่ยทุกคนดูดิผมมึงแลกลูกซองไม่พอให้เพชรมาอีกโอ้โหปวดใจชิบหายเลยว่ะโอ้โห หมดกันความฝันเสียเพชรฟรีไปเลย 2,500 เพชรอะเสียฟรีไปแล้วไปครับ ไม่มาเว้ย ออกเถอะนะอุ้ยอีกครั้งสุดท้าย มับโอเคโอเคเรื่องของมึงละไม่ออกก็แล้วแต่แลกเอาก็ได้วะ อ่ะแลกเอาก็ได้สีน้ำเงินไป เฮ้ย ทำทำไมวะกูทำทำไมเดี๋ยวกูแลกมา2อันเนี่ย กูทำทำไมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับแบบใกล้ๆโอ้แล้วลูกซองควงแบบ skin เยอะแล้วอะมึงดูดิมีตัวใหม่ไม่พอเดี๋ยวเวียนเก่าด้วยไอตัว golden เนี่ยโอ้โหไอนี่ก็สวยนะเอาจริงตัวนี้ก็สวยนะโอ้สีฟ้าเนี่ยสวยโอ้แต่ผมว่าอันนี้ มันดูแบบ มันดูอลังการดีอะผมชอบอะ และกับแบบไอ้ลูกกลมๆ3ลูกที่แบบว่าคอยแบบว่าหมุนติ้ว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 อยู่ตรงลูกซองนี่แบบสวยจัดเลยอะไอ้นี่คือลูกซองในตำนานเนี่ยครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็คนใช้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่สำหรับมุมมองผมมองว่ามันดูแบบมันดูเชยไปเลยอะอ่ะแรปเปอร์ก็ได้ถาวรมาอ่ะเอานี้แล้วกันถึงหน้าล็อบบี้สิ เจ็ด เอาว่ะอ่ะหมดแล้วไม่น่ามีอะไรละวันนี้เฮ้ยแต่ผมยังไม่มีชุดเสือเลยว่ะผมอยากได้ชุดเสือชุดเสือมันใช้เท่าไหร่อ่ะ89อ่ะเอาซะหน่อยว่ะชุดเสือว่ะไหนๆก็มาละใช้เพชรให้หมดแล้วกันนะ ไปครับไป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 เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยมึงเอ้ยขายดี19อ่ะ แรกโอ้โหแล้วล้นด้วย อ่ะชุดเสือ ไหนๆก็มาละเอาซะหน่อย เอากล่องสุ่มเพชรไหมไหนๆก็มาแล้วแล้วกูจะใช้เพชรให้มันหมดทำไมวะกูอยากถามไม่จริงเลยกูจะใช้ทำไมวะไปเดี๋ยวเราไปดูโซนฟรีสไตล์ก่อนดีกว่าลูกซองใหม่ ไปดูลูกซองใหม่ก่อนว่าเท่หรือเปล่าอุ้ย เท่อยู่ ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมอะไอ้เหี้ยทุกอย่างไอ้เหี้ยทุกอย่างก็เหมือนเดิมอะแค่มันแบบมีเอฟเฟกต์เฉยๆอะเอาจริงๆนะมันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ว่ะพออยู่ในเกมอะนี่ไงอะกระเป๋าอะกระเป๋าลิงเฮ้ยแต่ผมชอบอะนะพออยู่ในเกมมันยิงไหมอะกระเป๋าตัวเนี้ยเอ้ามันไม่ยิงหรอมันยิงปะวะอ้าวสรุปมันไม่ยิงหรอวะลิงอะแล้วทำไมตอนอยู่หน้าล็อบบี้มันยิงวะเฮ้ยหลอกขายปะเนี่ยโหลเฮ้ยทุกคนมันหลอกขายว่ะ ไม่เห็นมันยิงเลยอะอ๋อมันยิงตอนฆ่าได้หรอ นี่ไงล่ะเฮ้ยมันยิงเออว่ะเฮ้ยมันยิงจริงว่ะมันยิงจริงว่ะเฮ้ย ปักปักเออว่ะเออว่ะ เออว่ะ <laughs> เฮ้ยมันยิงจริงว่ะ อ่ะเอาสรุปแล้วก็คือ กระเป๋าเนี่ยมันจะยิงเฉพาะตอนที่เราฆ่าได้โอเคนะกูว่าทุกคนน่าจะรู้ไว้แหละยกเว้นกูเนี่ยที่ไม่รู้เนี่ย เหลืออยู่ 5,000 เพชรว่ะกูจะทำอะไรดีนะ 5,000 เพชรเนี่ยเอาของก่อนแล้วกันนะสุ่มเอาของก่อนแล้วกันไหนๆก็มาแล้วไอ้เหี้ยเอาของหน่อยของจะได้เต็มสักทีเดี๋ยวผมสุ่มก่อนเอาชุดผู้หญิงแล้วกันเนาะ อ่ะแรกเลยกูแล้วกูสุ่มมาซะเยอะเลยชิบหายเอ้ย อ่ะได้ชุดผู้หญิงมาเปิดใช้ไปแล้วก็แลกเสื้อผู้ชายแล้วกันเนาะ อ่ะ เฮ้ยมี skin ปืนด้วยเปิดเปิด เปิดไม่มีถาวรเลยเว้ยเปิดไปเปิด เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหวันนี้มันมากับดวงจริงๆว่ะเฮ้ย โอ้วันนี้เขามากับดวงจริงๆว่ะจานเอาเรื่องจัดๆกับจานถาวรครับจาน เวกเตอร์เอาได้มาแล้วนี่ว่ะเวกเตอร์เรามีแล้ว Desert Eagle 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 มาล่ะเอาถาวรดิเอาดิเอาดิครับก็ถาวรนะครับทำไมหรอก็ถาวรอะ ยังไงทอมสันทอมสันหรือเปล่าออกไหมออกไหมไม่มาเว้ยเฮ้ย MP5 ถาวรมือปั๊บมือปั๊บไม่มาว่ะ ลูกซอง ซองกวนดีแท็กโคตรกำกูกำจริงด้วยไม่เห็นออกเลยเอาได้อยู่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 เฮ้ยก็มาเยอะอยู่นะมาเยอะอยู่เอาได้มาแล้วแล้วก็เหลือคอร์สนะครับเหลือ skin คอร์สอยู่ P90 เนี่ยยังไม่มาผมว่าเราสุ่ม skin ปืนไหมวันนี้เอาวันนี้เราสุ่ม skin ปืนไหมเอาปืนที่เรายังไม่มีอ่ะนี่ Desert เรามีละ เฮ้ โอ้ยเกือบครบแล้วนะผมบอกก่อนนะครับอันนี้คือผมน่าจะบอกไปตั้งแต่คลิปเมื่อวานแล้วว่า ID เนี่ยผมจะแจกนะเว้ยเฮ้ยผมพูดจริง ID นี้ผมว่าจะแจกนะครับเพราะว่าคือเรียกว่ายังไงอ่ะคือผมมันไม่ได้เล่นอยู่แล้วถูกปะคือผมสามารถเล่น ID ไหนก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าส่วนตัวแล้วอ่ะผมอ่ะไม่ได้เล่น Free Fire อยู่แล้วทุกวันนี้คือเข้า Free Fire มาส่วนมากก็จะมีแค่มาสุ่มของมาทำคลิปสุ่มของถูกปะเนี่ยทุกคนดูดิมันเลเวล9ยังไงมันก็เลเวล9อย่างนั้นเว้ยคือ ID เนี้ยมีเพื่อทำคลิปอย่างเดียวเห็นปะผมเล่นทั้งหมดอ่ะ10แมตช์เนี่ยเห็นนะไม่เล่นแค่10แมตช์เลยเว้ยยังไม่เล่นเลยคือผมอ่ะจะแจก ID นี้นะครับก็อย่าลืมไปติดตามใน YouTube ไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใน YouTube ให้ดูนะครับอันนี้มั่นใจ 100% ว่าจะแจกนะครับถามว่าของเยอะแค่ไหนนะครับก็ดูเอาละกันนะครับของสีทองเนี่ยเน้นๆเน้นๆ ID เวล9แต่ของแน่นนะครับทำไมหยอมึงดูก่อนฮัลโหล เป็นไงนี่แค่เสื้อนะ skin ปืนมีครบทุกปืนตอนนี้ เดี๋ยวสุ่ม skin ปืนก่อนละกันเอาปืนคอสละกันนะครับเฮ้ยเอาปืนนี้ก่อนดีกว่ามันคือมันปืนอะไรนะเมื่อกี้ P90 P90 ผมยังไม่มีเลยนี่ไง P90 เนี่ยสวยด้วยอัตราการยิงด้วยอ่ะมา30กล่องก่อนละกัน ไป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 เยี่ยม เอาจริงนะเว้ยเอาจริงนะไม่น่ามาสุ่มหรอกจริงๆเปลืองเงินว่ะ <laughs> ไม่น่าสุ่มหรอกเปลืองเงินว่ะเฮ้ยแล้วมันแลกไม่ได้ด้วยคือกิจกรรมแลกเหรียญมันหมดไปแล้วอะหรือเปล่าวะหรือมันมีให้แลกวะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะมันมีให้แลกปะวะในแบบประกาศอะในประกาศอะ อ่ะแลกก็ได้วะ สรุปแล้วคืออะไรรู้ป่ะสรุปแล้วคืออะไรรู้ป่ะ ผมอะ ควรที่จะสุ่ม กล่องนี้มากกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าสุ่มตรงเนี้ยมีโอกาสได้กระทะถาวร แต่ถ้าสมมติว่าผมอะไปสุ่ม อยู่ข้างในตรงเนี้ย ผมจะมีโอกาสได้ปืนถูกป่ะเท่ากับว่า ถ้าสมมติว่าผมสุ่มตรงนู้นน่ะแล้วผมได้กระทะเลยอ่ะผมก็จะมีโอกาสได้แลกไอ้ตัวนี้ด้วยแล้วกล่องเนี้ย30เพชร กล่องนี้30นะกล่องนี้30นะครับส่วนกล่องกระทะ30เหมือนกันเห็นป่ะ สรุปแล้วคืออะไรสรุปแล้ว มึงไม่เอามารวมกันล่ะ มึงไม่เอามารวมกันไม่จบวะ เย้เสียเชิงว่ะเสียเชิงเลยอย่างงี้เสียเชิงเลยเนี่ยเห็นไหมแล้วกูได้กระทะจริงด้วย เห็นป่ะแล้วกูได้กระทะด้วยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมกูได้กระทะด้วย เนี่ยได้กระทะด้วยและได้แลกปืนอีกต่างหากโอ้โห เป็นไง เอาว่ะ ผมบอกแล้วผมว่าไม่ผิดหรอกเชื่อผมดิ สุดยอดนี่แหละคือนักสุ่มของจริงเอาว่ะได้2เลยว่ะได้2ว่ะได้2ว่ะได้2ว่ะทุกคนได้2ว่ะเฮ้ย แล้วได้กระทะกำมาด้วยครับผมดูดิได้กระทะกำมาด้วยอีกอันนึงอ่ะอุ้ยคลิปนี้ได้ของมาเยอะมากเลยนะคลิปนี้ได้ของมาเยอะมากเลยเติมไปประมาณ 2,000 นะครับเติมไป 2,000 แต่ว่าเติมผ่านร้าน BSK Shop ไงก็เลยได้เพชรเยอะไง เป็นไงแอบ spoil ขายของอีกแล้วอย่าลืมไปนะครับผม BSK Shop นะครับเติมเยอะเอ้ยเติมน้อยแต่ได้เพชรเยอะประมาณนั้น นะครับอ่ะเหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกเดี๋ยวดูหน่อยดิดูหน่อยดิเหลือปืนอะไรบ้างเหลือปืนอะไรบ้างตอนนี้เนี่ย skin ปืนหลักเนี่ยเกือบครบแล้วนะครับเกือบครบละขาด FAMAS กับ XM8 อ่ะงั้นเดี๋ยวไปสุ่มก่อนเราสุ่ม XM8 ดีกว่านี่ XM8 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 ส่วนมากผมจะใช้ skin นี้นะครับ XM8 ส่วนมากผมจะใช้ skin นี้แต่ว่าอยู่ในเซิร์ฟไทยเราเนี่ยมันจะมี XM8 Evo ถูกไหมครับมันจะมี XM8 Evo ที่มันเป็นของฮาโลวีนมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ จะเป็นของฮาโลวีนนะครับจะบวกลั่น2เหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่มีตัวนั้นอ่ะก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าบวกลั่น2เหมือนกันนะครับมันไม่มีตัวอื่นแล้วว่าใช่ปะ สุ่มตัวนี้ดีกว่านะครับผมซัดไปเลย1,000 เพชรไปยาวปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ XM8 XM8 F8 โอ้โห เอาไงดีวะ FAMAS แล้วกันนะเงินจะหมดแล้วเอา FAMAS แล้วกัน F8 ไม่ได้งั้นเอา FAMAS ไปจบๆไป FAMAS FAMAS นะครับ มันก็ดีทุกสีนะมันดีทุกสีอะยกเว้นแต่สีม่วงโง่ๆเนี่ย สีนี้ก็ดีสีหลัก สี damage ก็ได้แต่มันก็เท่อยู่อะ ลั่นหนึ่งก็ยังดีอะ damage นี่ก็ยังถือว่าก็ยังได้ครับก็ยังดีกว่าไอ้ตัวเนี้ย อ่ะ นี่อยู่ 1,300 เพชรครับทุกคน34 กล่องสุดท้ายนะครับแล้วเหลืออยู่50 เพชร ถามว่าทำอะไรหรอ ไม่ต้องสืบครับมับเขาให้ครับผมเหลือ8เพชรกูนี่ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเราเริ่มจากกล่องเพชรก่อนเลยดีกว่าเผื่อได้1,000 เพชรปั๊บเขาให้โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆว่ะ ต่อกล่องฟาร์มาทั้งหมด34 กล่องเราจะเริ่มได้3 2 1ไป โอ้โหมาแล้วดอกแรกก็3วันกันเลยครับ ไป มันจะไม่มีถาวรให้ผมจริงเหรอวะทุกคน <laughs> ไปครับปึ๊บโอ้ยอีกรอบสุดท้ายวะเนี่ยเฮ้ยเราผ่านไปเท่าไหร่แล้ววะ15 20 25โอ้ยมันจะหมดแล้วอะ30โอ้ยอีกแค่4กล่องสุดท้าย อีกแค่4กล่องสุดท้ายไป อู้ ไม่แฟร์เลยอ่ะจริงไม่แฟร์เลยว่ะไอ้มันไม่แฟร์อ่ะจริงทุกคนมันไม่แฟร์เลยเว้ย อะไรครับเนี่ยสุ่มตั้งเยอะไม่เห็นได้ถาวรเลย โอ้ไม่แฟร์เลยดูดิ19วัน7วัน14วัน15วัน4วันผมว่านะต้องเสียสัก10,000เพชรอะเพื่อแลกกับมันแน่ๆดูจากทรงแล้วอะ เนี่ยเซิร์ฟอเมริกาเดี๋ยวผมให้ของผมให้ทุกคนดูเซิร์ฟอเมริกาอีกรอบนึงก่อนคือเซิร์ฟอเมริกาเนี่ยจริงๆอะผมกะว่าจะสุ่มเหมือนกันวันนี้ คือน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวผมดูก่อนเพราะว่าของในการสุ่มมันไม่ได้แบบมันไม่ได้หวือหวาเข้าใจใช่ป่ะมันไม่ได้หวือหวามากอะเนี่ย คือของในการสุ่มมันไม่ได้หวือหวามากผมก็เลยไม่ได้เติมนะครับผมก็เลยยังไม่ได้เติมแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าสมมติว่ามันมีอะไรที่อัปเดตให้มันเท่กว่านี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับเพราะหลักๆมันมีแค่ชุดแค่2ตัวเองนะครับก็มี2ชุดนี้แหละนะครับที่มาอัปเดตให้ นอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเก่าก็คือเป็นชุดที่เราสุ่มแล้วเนี่ยชุดนี้เราสุ่มมาแล้วเห็นป่ะชุดนี้สุ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็เป็นชุดเดิมนะครับชุดเก่าเหมือนกันผมก็เลย คิดไปแล้วว่า มันไม่น่าสุ่มเท่าไหร่นะครับผมรอให้มันเข้าเซิร์ฟเวียดนามดีกว่า นะครับเดี๋ยวรอให้มันเข้าเซิร์ฟเวียดนามแล้วก็คอยสุ่มทีเดียวดีกว่า ประมาณนี้นะครับหลักๆมีประมาณนี้แหละ หมดแล้ว
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage boxskin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู